ทุกคนค่ะ กินทุเรียนค่ะ เดี๋ยว พี่เหยิน ของโปรดพี่เหยินด้วยค่ะทุกคน ของโปรดพี่เหยิน พี่เหยินกินไปหนึ่งพู แบ่งน้องกินด้วยเนาะ พี่เหยินชอบมากค่ะกับทุเรียน แม่ให้น้องกินด้วยนะ เดี๋ยวแม่กินก่อน <laughs> พี่เหยินชอบกินมากค่ะทุเรียน ของโปรดของพี่เหยินเลยทุเรียน เม็ดนี้แม่ให้ยกให้แบ่งกันกินเนาะ คือของโปรดของพี่เหยินเลยค่ะทุกคนค่ะ แม่ให้พี่เหยินนะ พูนี้ให้พี่เหยินแล้วกันเนาะ ของโปรดพี่เหยินเลยใช่ไหม แม่นารินให้น้องกินด้วย ทุกคนค่ะ พี่เหยินชอบมากค่ะทุเรียน แม่กินแล้วก็น้องก็ต้องกินด้วย โอ้ของโปรดพี่เหยินเลยค่ะ ขอบคุณนะคะ ลุงเล็กหนูของโปรดแม่นารินแล้วก็ของโปรดพี่เหยินด้วย พี่เหยินอร่อย พี่เหยินอร่อยมากค่ะ อร่อยอร่อยค่ะ พี่เหยินชอบมากเลยค่ะทุเรียน ยังไม่หมดค่ะหรอก เลียเม็ดอย่างเก่งเลยค่ะทุกคนค่ะ อร่อยอร่อยกับพี่เหยินค่ะ ทุเรียนอร่อยอร่อย ของโปรดพี่เหยินแล้วก็ของแม่นารินด้วยค่ะ